สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะหลายคนที่ถามมานะคะสำหรับเครื่องนะคะอบผ้านะคะของ BOSCH เนาะ เพราะว่าแม่จอยทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆสำหรับการใช้งานนะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะมาอธิบายนะว่ารุ่นนี้เป็นระบบฮีทปั้มนะคะของ BOSCH ซึ่งตั้งแต่ใช้มาเนี่ยต้องบอกว่าแม่จอยชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 1. มันอบผ้าได้แห้งสนิทนะคะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ใช้เครื่องอบผ้าแล้ว ผ้าแห้งไม่สนิท และยังทำให้ผ้าหดด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกปิดกั้นในระบบเกี่ยวกับการเครื่องอบผ้าต่างๆนะคะ จนกระทั่งมาตัดสินใจใช้รุ่นนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้สมัยก่อนตอนที่มาอยู่บ้านใหม่ๆค่ะ แม่จอยจะใช้การตากผ้านอกบ้านเอาค่ะ แล้วก็มาสังเกตคือฝุ่นในบ้านเยอะขึ้น คิดว่ามาจากเพราะว่าบ้านแม่จอยอยู่ติดถนนใหญ่และมีช่วงที่เขาเผาหญ้าเผานาเผาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ เสื้อผ้าเนี่ยมันเหมือนมีฝุ่นค่อนข้างมากแล้วบ้านก็เลยมีฝุ่นเพิ่มขึ้นก็เลยตัดสินใจซื้อ BOSCH ขึ้นมา เดี๋ยวเรานะคะ ไปลองดูกันค่ะว่าการใช้งานแล้วก็หลังจากที่ใช้ไปแล้วอะค่ะ แม่จอยรู้สึกประทับใจยังไงกับเครื่อง อบผ้าอันนี้นะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของเนี่ยแม่จอยได้มานะก็คือมันจะเป็นระบบที่มีทั้งตัวสายนะคะที่เป็นท่อระบายน้ำด้านหลังและเป็นตัวเก็บน้ำนะคะซึ่งน้ำเนี่ยเวลาหลังจากที่มีการอบผ้าไปแล้วน้ำมันจะมาเก็บบนนี้ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีก็คือเครื่องอบผ้าตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อท่อก็ได้คุณสามารถเอาไปวางที่ไหนก็ได้ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของเขามากๆนะคะแล้วก็หลายๆคนตัดสินใจเพราะว่าตรงนี้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ยุ่งยากไม่ต้องต่อท่อวางในห้องนอนก็ได้ห้องน้ำก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็แนะนำว่าอย่าวางในจุดที่มันมีแบบความชื้นอะไรแบบนี้เนาะแม่จอยเอามาไว้ในห้องครัวค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่มีเนื้อที่เพียงพอแล้วก็ เป็นในส่วนของที่เราแบบโอเคอ่ะมันยังมีพื้นที่เหลืออะไรแบบนี้ก็เลยเอามาไว้ในครัวนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่แบบว่าประกอบรูปร่างเหมือนแบบว่าเสียบปลั๊กแล้วนะคะมีการใช้งานเบื้องต้นยังไงบ้างวันนี้แม่จอยจะมาอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนเลยนะจ๊ะ มาในส่วนของการใช้งานนะจ๊ะสมมุติว่าถ้าเรานะคะเปิดฝาปุ๊บแล้วใส่ผ้าเข้าไปนะคะ หลังจากที่ผ้าใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะหลักการทำงานของเขานะจ๊ะ ก็คือกดปุ่มนี้ ปึ๊บ รอสัญญาณสักครู่ค่ะ จะมีตัวเลขวิ่งขึ้นมานะจ๊ะตรงนี้นะคะเราสามารถนะคะปรับนะเลือกกระบวนการนะคะว่าเราต้องการที่จะใช้นะคะผ้าชนิดไหน ซึ่งแม่จอยนิยมใช้ผ้าตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็น ตัวป้องกันภูมิแพ้และไรฝุ่นนะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ผ้าแห้งพอดีเลย แห้งเลยแบบพับเก็บเลยนะทุกคนนะก็เพราะว่าเคยลองจุดอื่นแล้วนะคะ ปรากฏว่าบางช่องที่เราเลือกผ้ามันไม่ได้แห้งสนิท แล้วเราก็ต้องมาหมุนปั่นใหม่อีกแม่จอยก็เลยตัดสินใจใช้ตัวนี้เลยนะคะ ระยะเวลาอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 21 นาที ซึ่ง เวลาจริงๆกับเนื้อผ้าที่เราใส่เข้าไปไม่ถึง 3 ชั่วโมง 21 นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง โดยประมาณเนาะ โดยเต็มที่ที่แม่จอยเคยทดลองมานะคะ เนื้อผ้าเหมือนเครื่องจะประมวลนะคะว่าเฮ้ยความชื้นเท่านี้ผ้าตอนนี้มีความชื้นประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มันก็จะตัดอัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นข้อดีของเขามากๆนะคะ ผ้าเราก็จะไม่แห้งกรอบนะคะ แล้วก็นุ่มฟูหอมมากๆนะคะ การที่แม่จอยมีเครื่องอบผ้า BOSCH รุ่นนี้นะแม่จอยบอกเลยว่าหลังจากที่แบบถ้าใครไม่เคยได้กลิ่นผ้าแบบผ้าเขาเรียกอะไรอะ ผ้าหอมหอมอะอารมณ์เหมือนแบบว่าได้กลิ่นแดดอะไรแบบนี้แต่ว่ามันหอมกว่ามากนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอบทีไรแบบบ้านหอมมากๆนะคะ ยิ่งถ้าสมมติว่าเราใส่ผ้าเขาเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยแบบนี้มันตอนมันอบอะยิ่งทำให้ผ้าหอมเวอร์เลยทุกคนนะอ่ะหลังจากที่ทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราจะใช้งานนะจ๊ะเราก็แค่กดปุ่ม start ตรงนี้ค่ะ อ่ะ นี่ตอนนี้เครื่องเกิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เครื่องก็จะหมุนค่ะ หมุนทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเครื่องหยุดนะคะ ตรงนี้มันก็จะหยุดไปนะจ๊ะ หยุดไป อ่ะ stop เนาะ อ่ะหลังจากเครื่องหยุดค่ะ สมมติเครื่องหยุดมันก็จะขึ้นหน้าว่า เอ้ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดตรงนี้ลงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาผ้าออกนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อกี้แม่จอยมีการแบบว่ามีการซักผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะ การพอเสร็จปุ๊บนำผ้าออกเรียบร้อยค่ะ ตรงจุดนี้นะ ตรงจุดนี้เขาจะมีเป็นนี่ค่ะ เป็นที่กรองนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้นี่เห็นไหม มันเป็นกรองแล้วมันเป็นแบบกรองฝุ่นนะ เนี่ย แล้วที่อันของข้อดีของเขาคือมันมี2ชั้นทุกคน เห็นไหม มันมี2ชั้นค่ะ ชั้นนี้ก็จะเหมือนแบบว่าน้อยนิดนึงนะจ๊ะ แต่อันเมื่อกี้ ชั้นเมื่อกี้คือแบบเยอะมากๆนะจ๊ะ อ่ะเราก็จะทำการแกะ แกะเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นฝุ่นที่เกิดจากผ้าด้วยนะจ๊ะ มีเกิดจากใยผ้าเองนะ แล้วก็เกิดจากฝุ่นนะคะ ฝุ่นแบบฝุ่นเลยแหละทุกคน ซึ่งอันนี้ถือว่าน้อยนะ ครั้งแรกที่แม่จอยใช้เครื่องอบแล้วอบผ้าที่แบบว่าเหมือนผ้าที่เราไม่เคยอบมาก่อนทุกคน ทุกคนจะตะลึงและตกใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ อันนี้พอซักไปเรื่อยๆมันก็จะน้อยๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆค่ะทุกคน เราก็จะนำส่วนนี้เอาไปเททิ้งเนาะในทุกๆครั้งที่มีการอบนะจ๊ะนำจุดนี้ไปเททิ้งเอาไปกวาดเอาไปอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แม่จอยก็คือเอาไปทิ้งแล้วก็ล้างนะคะล้างให้มันสะอาดเนาะอ่ะหลังจากกำจัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากจัดการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาเก็บที่เดิมนะคะอ้าวผิดด้าน เก็บที่เดิมจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็ นำน้ำนะคะน้ำตรงบริเวณจุดนี้นะอันนี้คือเต็มเลยนะจ๊ะเต็มเลยมีน้ำอยู่ข้างในค่ะ เต็มกระบอกเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาจุดนี้ไปเททิ้งค่ะ เทเรียบร้อยค่ะทุกคน และนำกล่องกลับเข้าที่เดิมนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการใช้งานนะคะเครื่องอบผ้าของ BOSCH นะคะ ใครก็ตามนะคะกำลังสนใจนะจ๊ะเครื่องอบผ้านะแม่จอยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยเพราะว่ารุ่นนี้สามารถอบผ้าปกติได้อบผ้านวมได้ครบวงจรเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือประหยัดไฟสุดยอดมากๆนะคะตกเบ็ดเสร็จแล้วต่อเดือนที่แม่จอยใช้อาทิตย์ละ 2-3 วันนะคะค่าไฟขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 200-300 เท่านั้นเองคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ
ใครชอบสาระดีๆในเรื่องของการแต่งบ้านนะคะ ของใช้ในบ้านเกี่ยวกับแม่บ้านนะ ก็ฝากกดติดตามแม่จอยไว้ด้วยนะคะ แล้วแม่จอยจะนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อเราจะได้เป็นแม่บ้านที่มีคุณภาพกันนะคะทุกคน